สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของระบบนะการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ สิ่งที่นะครับนะผมมองเห็นนะครับในระบบนะ การเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้คนนะครับที่ มีความคิดเห็นแตกต่างนะ ซึ่ง ก็มีบางคนก็ชอบระบบแบบนี้บางคนก็ไม่ชอบระบบแบบนี้นะครับแต่นี้บอกนะ ก็จะมีกลุ่มคน หรืออาจจะเป็นคน นะครับซึ่งไม่ทราบเป็นใคร อาจจะเป็นคนภายในประเทศหรือนอกประเทศ ก็ไม่ทราบนะครับ ผมจึงเรียกเขาว่าเขาแล้วกันนะ รู้แต่ว่ามีกลุ่มบุคคล นะครับหรือว่าคนนะซึ่งอาจจะเป็นในหรือนอกประเทศเขาเหล่านี้นะครับเขาจะไม่ค่อยชอบความจริง เวลาข้อมูลข่าวสารที่ผมพูดออกมานะครับซึ่งอิงอยู่บนพื้นฐานของข่าวจากทั่วโลกเนี่ย นะครับเขาจะไม่ค่อยชอบ นะครับความจริงที่พูดถึงหรือความเห็นต่าง คำว่าความเห็นต่างก็คือต่างไปจากระบบระบอบแบบนี้นะ เขาจะไม่ชอบวิธีการก็คือที่ผมทราบว่าเขาไม่ชอบเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะว่า ก็จะมีการ ขึ้นป้ายเหลืองนะหรือว่าเรียกผมเรียกว่าแท็กเหลืองนะเพื่อไม่ส่งเสริมสนับสนุน ก็คือไม่ให้โฆษณานะ ซึ่งเราสามารถมองได้ว่าจะเป็น ผู้เสียผลประโยชน์ในระบบ นะครับหรืออาจจะเป็นแค่ผู้ก่อกวนนะครับนะ ซึ่งอาจจะไม่ชอบคนเห็นต่างจากที่ตัวเองเห็น ก็จะเป็นคนที่ไม่มีจิตใจเปิดกว้าง นะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ จริงๆแล้วต้องให้ อนาคตเป็นผู้ตัดสินนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้เกินเลยความจริง ข้อมูลข่าวสารนี่เอามาจากต่างประเทศอย่างไม่นานมานี้นะครับผมพูดถึงเรื่องของ การเปิดเมืองอู่ฮั่นนะครับ การเปิดมณฑลหูเป่ยของจีนเนี่ยทำให้กิจกรรมต่างๆกลับมาสู่ภาวะปกติ อาจจะส่งผลนะครับให้โควิด สิบเก้า ในจีนเนี่ยรีเทิร์นกลับมาระบาดรอบใหม่ได้ ผมจึงแนะนำว่าควรจะต้องจับตาดูนะครับ โมเดลรูปแบบนะครับที่จีน ใช้นะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาในการล็อกดาวน์ปิดเมืองอู่ฮั่นล็อกดาวน์ปิดมณฑลหูเป่ยแล้วก็ปิดประเทศ แล้วก็สามารถที่จะจำกัดนะการระบาดนะครับของโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ นะครับจนกระทั่ง มา สองสาม วันนี้นะครับก็ได้เปิด มณฑลแล้วก็เปิดเมืองอู่ฮั่นซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของการระบาดโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า นี้นะฮะ ก็มีการเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็เปิด นะครับเอ่อ เรียกว่าถนนหนทางนะการเดินทางระหว่างเมืองระหว่างมณฑลขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันสิ่งนี้นะครับที่ผมบอกว่า ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่มาจากทั่วโลกนะ แต่คลิปนี้นะก็แปลกใจว่าทำไมถึง ติดแท็กเหลืองนะครับหรือป้ายเหลืองนะครับนะไม่ส่งเสริมสนับสนุนในการโฆษณาซึ่งถือเป็นสิ่งดีนะครับการเปิดเมืองอู่ฮั่น นะการเปิดมณฑลหูเป่ยนะเศรษฐกิจจะได้กลับฟื้นคืนมาอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าจะต้องจับตาดูนะครับนะว่ามาตรการต่างๆนับตั้งแต่การปิดเมืองนะมาจนถึงเปิดเมืองเนี่ย นะต่อไปเนี่ยจะคุมอยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งผมมองว่า มันเป็นโมเดลเป็นรูปแบบที่ดีนะครับ ที่ประเทศต่างๆทั่วโลกคนทั่วโลกต้องจับตาดู เพราะถ้าเกิดว่าจีนสามารถที่จะ contain จำกัดนะการระบาดไว้ได้และสามารถดำเนินธุรกิจ ดำเนินเศรษฐกิจไปต่อได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับมาผมถือว่าเป็นข่าวดีนะแต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมไม่ให้ โฆษณานะไม่สนับสนุนอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังนะให้เห็นภาพนะครับผมเลยแปลกใจว่าเขาเหล่านี้นะเป็นใคร ทำไมไม่ชอบความจริงทั้งที่ข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะ หรือความเห็นต่างนะหรือว่าเขาเหล่านี้ต้องการให้บอกว่านะครับเอ่อเศรษฐกิจดีขึ้นเลยนะครับไม่มีการกลับมาระบาดรอบสองซึ่งก็ขัดแย้งความจริงเพราะว่า ดับเบิลยู โอ นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกก็บอกว่าเตือนจีนเหมือนกันว่าระมัดระวังนะ มันอาจจะสามารถกลับมาระบาดรอบสองได้หรือทาง แพทย์ นะครับ ทางตะวันตกนะก็จะบอกว่า ต้องระมัดระวังนะครับนะ โอกาสที่จะกลับมาระบาดรอบสองยังมีอยู่นะ ท่ามกลางนะครับ ประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยหลายประเทศเลย นะครับประเทศมหาอำนาจทางยุโรปไม่ว่าจะเป็น อังกฤษ นะครับสเปน นะครับอิตาลีนะครับ เยอรมันนะฝรั่งเศสนะครับในกลุ่มสหภาพยุโรปขณะนี้ก็กำลังเจอ วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย เล่นงานอยู่นะครับ ขณะนี้ หลายเมืองนะครับและประเทศเนี่ย ยังปิดตัวอยู่นะครับ เพื่อทำ social distancing หรือเว้นระยะห่างทางสังคม ไม่ให้ผู้คนออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็นนะเพื่อจำกัดการระบาดของโคโรนาไวรัสซึ่งยังส่งผลกระทบ เป็นวงกว้างนะครับต่อประชาชน ในประเทศเหล่านี้ นะครับ ในยุโรปนะซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับของเอ่อมหาอำนาจเศรษฐกิจโซนหนึ่งเหมือนกันนะผมก็แปลกใจฮะสิ่งเหล่านี้เป็นข่าวสารข้อเท็จจริงนะซึ่งส่วนนี้ผมก็พูดอยู่ในคลิปที่พูดถึงการเปิดเมืองอู่ฮั่นนะการกลับมาดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะแต่เพียงแต่ว่าแนะนำว่าจับตาดูนะครับว่าจะเกิดการระบาดรอบสองได้ไหมนะต้องจับตาดูกันต่อไปและจีนเป็นโมเดลที่ควรจับตาดูเพราะว่าเขาเกิดขึ้นก่อนนับตั้งแต่การระบาดรอบแรกแล้วก็มีการปิดเมืองและคราวนี้เปิดเมืองนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับที่ผมพูดให้ฟังว่าแปลกนะทั้งที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารจริงที่เตือนสติผู้คนให้สติปัญญาผู้คนให้ระมัดระวังเพราะถ้าเกิดเราเร่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากเกินไปโดยไม่มีมาตรการรองรับที่รัดกุมการแพร่ระบาดจะกลับมาอีกรอบหนึ่งซึ่งขณะนี้เราเห็นแล้วนะครับว่ายุโรปเนี่ยรับมือกันอย่างหนักอยู่ในขั้นวิกฤตทีเดียวนะครับธุรกิจต่างๆปิดตัวผู้คนต้องอยู่บ้านนะทำการค้าขายก็ไม่ได้นะครับร้านค้าปิดตัวมันตอนนี้ธนาคารกลางประเทศต่างๆเนี่ยในยุโรปก็ดีในสหรัฐก็ดีทั่วโลกเลยเนี่ยก็ต้องลงมาโอบอุ้มไม่ว่าจะเป็นธุรกิจองค์กรต่างๆรวมถึงประชากรชั้นกลางชั้นล่างจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยสิ่งที่ผมเล่าไปนี้มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ตรงไหนเออแต่เขาเป็นใครเนาะทำไมเขาถึงไม่ชอบความจริงหรือเห็นต่างนะครับหรือคนอื่นที่เห็นต่างนะหรือเขาต้องการให้บอกว่าเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วนะหายเป็นรูปตัว วี นะครับทุกอย่างดีขึ้นแล้วไม่มีการระบาดรอบสองมันไม่ขัดแย้งกับความจริงนะมันจะไม่เป็นการประมาทกันไปนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงไม่ส่งเสริมสนับสนุนในการพูดความจริงหรือเห็นต่างจากสิ่งที่ตัวเองมองนะเขาคือผู้เสียหายเขาคือผู้เสียผลประโยชน์ในระบบเหรอหรือเป็นเพียงผู้ก่อกวนผู้ซึ่งผู้อื่นเห็นต่างไม่ได้นะครับเพราะบางทีมี เอฟ ซี ผู้ชมถามผมเหมือนกันเอ๊ะการที่ติดแท็กเหลืองเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะมันเกิดจากตัวระบบนะครับของ YouTube Google เองอ่ะเป็นคนขึ้นแท็กหรือว่าเกิดจากสาเหตุอื่นผมบอกบางทีอาจจะมีผู้นะครับผู้ซึ่งผมเรียกว่าเขาเนี่ยก็จะไม่ชอบความจริงหรือความเห็นต่างนะครับ เขาอาจจะเข้าไปรายงานก็ได้นะ ไปทาง Google นะ ไปทาง YouTube ก็ได้นะ ซึ่งสิ่งนี้ผมมองว่า มันก็ไม่ดีนะ เพราะว่าการที่เราสามารถเห็น หรือมีความใจกว้างนะในการเห็นต่างได้เนี่ยเป็นสิ่งดี เราต้องรออนาคตเป็นผู้พิสูจน์ หรือแม้แต่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นคอนเซปต์ ไม่ใช่ทุกคนต้องไปเพาะปลูกหมด เป็นเกษตรกรหมด ไม่ใช่ เป็นคอนเซปต์ของความพอดี พอเพียง ทางสายกลาง ทางเดินของวิถีชีวิตบนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ นะ การรู้จักขยันหาทรัพย์ การรู้จัก รักษาทรัพย์ การรู้จักคบกัลยาณมิตร เพื่อนที่ดีนะ ฟัง ดูข้อมูลข่าวสารที่เป็นสาระประโยชน์เป็นความจริง เสริมสติปัญญา นะครับ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ไม่เชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ แล้วก็สัมมาชีวิตตานะครับ การรู้จักใช้ชีวิตบนความพอดี ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่เกินตัว ไม่เกินกำลัง เนี่ยฮะ เป็นสิ่งดีๆ เนี่ยเหมือนกันฮะ ทำไมถึงถึงไปติดแท็กเหลือง ป้ายเหลือง ไม่ส่งเสริมสนับสนุน ไม่โฆษณา นี่เป็นสิ่งที่แปลก ซึ่งผมมองแล้ว ก็เห็น ต้องฝึกเป็นคนทำใจกว้างๆนะครับ รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ยอมรับฟังความจริงนะครับ แล้วรออนาคตเป็นผู้พิสูจน์นะ ในอย่างเรื่องของการเปิดเมืองอู่ฮั่น เรื่องของการระบาดของโคโรนาไวรัสในยุโรป มันเป็นข้อมูลเท็จจริงทั้งสิ้นเลย การเตือนสติทำให้ผู้คนระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยในการใช้ชีวิต เพราะว่าการเปิดแล้วนะ การเปิดเมืองแล้ว ถ้าเราไม่ดูให้ดี มันย้อนกลับมาระบาดรอบสอง แล้วมันเปิดเปิดปิดปิดเสียหายขนาดไหน หรือว่าเขาต้องการให้บอกว่ามันฟื้นเป็น V shape เลย จบ เห็นต่าง ได้ครับ ก็รออนาคตเป็นเครื่องพิสูจน์เนี่ย ก็ดูสิฮะ จับตาดูที่โมเดลรูปแบบที่จีนสิฮะ นับตั้งแต่การ ล็อกดาวน์ สองถึงสาม เดือนมาจนทั้งเปิดเมืองอู่ฮั่น ก็ดูต่อไปสิครับเป็นยังไง ดูยุโรปต่อไปสิครับว่า สถานการณ์จะเป็นยังไง โอเคนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับ ในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและสุนยก ArjarnSek เสมอมานะครับ ขอให้ฟังดีๆครับ ผมไม่ทราบว่าเขาเป็นใคร เขาจะเป็นผู้เสียผลประโยชน์ในระบบหรือแค่ผู้ก่อกวน โอเคนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ